ก็ KJL นะครับเราก็ มีกลยุทธ์หลากหลายนะครับตั้งแต่การเรื่องของการสร้างแบรนด์นะครับการสร้าง KJL Network สร้างเครือข่าย แล้วก็ออกสินค้าใหม่ต่างๆนะครับก็มีการออกสินค้าใหม่ตลอดตั้งแต่ปลายปีที่ผ่านตลอดทุกปีที่ผ่านมาตั้งแต่เข้าตลาดนะครับปีนี้เองก็ไตรมาสหนึ่งก็มีสินค้าใหม่เช่น Pull Box นะครับหนา หนึ่งจุดหก มิลกับ หนึ่งจุดสอง มิลแล้วก็ตอนไตรมาสสองก็มีสินค้ากลุ่มงานสแตนเลสนะครับที่เน้น value added เน้นความยากซับซ้อนแล้วก็มีมูลค่าสูงนะครับแล้วก็ในไตรมาสสามเองก็มีแนวโน้มที่จะออกพวกรางสีพิเศษนะราง Wire แล้วก็ Walkway ที่ใช้สำหรับงาน Solar Roof เพิ่มเติมครับ
แอล อ่า
จริงก็ KJL เรากระจายตัวในอุตสาหกรรมที่หลากหลายอยู่แล้วแล้วก็อุตสาหกรรมหลักที่เราอยู่คือไฟฟ้าแต่จริงๆในไฟฟ้าเนี่ยก็ประกอบไปด้วยทุกที่อยู่แล้วที่ใช้ไฟฟ้านะครับก็กระจายตัวตั้งแต่ระดับเมกะโปรเจกต์โครงสร้างพื้นฐานจนไปถึงระดับโรงงานอุตสาหกรรมระดับใช้งานตามบ้านนะครับก็เรียกว่ากระจายตัวหลากหลายอุตสาหกรรมก็ทำให้เรามีการกระจายความเสี่ยงที่ดีมีความเสี่ยงต่ำนะครับแล้วก็ลักษณะตอนนี้การขายสินค้าก็ไปโปรเจกต์ระดับ bottom up มากขึ้นก็คืออ่าเลือกในอุตสาหกรรมที่มีการเติบโตนะครับแล้วก็บางทีในอุตสาหกรรมที่ไม่เติบโตก็มีบริษัทที่ยังเติบโตอยู่เราก็เน้นเจาะตลาดไปที่กลุ่มที่เรื่องของไม่แข่งขันราคาแข่งขันเรื่องคุณภาพแล้วก็ความเร็วในการส่งมอบนะครับ
ตลาดโอเค
จริงเราก็ partnership กับหลากหลายอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็เน้นเรื่องของพันธมิตรที่เป็นระดับ
แล้ว
world class ระดับโลกเลยนะครับอย่าง Schneider เองก็เราเป็นทั้ง license partner นะครับก็คือผลิตให้กับเขาแล้วก็เป็นตัวซื้อสินค้ามาประกอบในการขายเป็น collaboration product นะครับหรือว่าสินค้าที่มีมูลค่าสูงมากขึ้นอย่าง Bticino จากอิตาลีเนี่ยเราก็ทำผลิตสินค้าให้เขาด้วยนะครับแล้วก็มี partner จากญี่ปุ่นหลากหลายนะครับที่เรากระจายตัวออกไปหลากหลายอุตสาหกรรม เป้าหมาย KJL นะครับเราก็ให้เป้ามาตลอดก็คือเติบโตเฉลี่ยปีละ สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับแล้วก็เท่ากับเราเติบโตหนึ่งเท่าตัวภายในห้าปีทุกๆปีนะครับที่ทำมาก็เราก็ beat แผนตลอดนะครับแล้วก็ปีนี้ก็ยัง maintain อยู่ในเป้าหมายนี้นะครับแล้วก็คาดการณ์อยู่ในตัวเลขเติบโต สิบถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั้งรายได้แล้วก็กำไรนะครับก็ยังคาดการณ์อยู่ในแผนนี้อยู่นะครับโดยที่เราอย่างที่บอกไปก็ทำเรื่องของสินค้าใหม่สร้างแบรนด์สร้าง network สร้างลูกค้าใหม่ๆไป penetrate ไปสู่ตลาดใหม่ๆนะครับ
สุดท้ายครับอยากให้คุณแมนฝากถึง แฟนๆหรือว่านักลงทุนนะครับเรื่องของตัวของ KJL นะครับ
ครับสำหรับ KJL นะครับเราก็เน้นการเติบโตอย่างต่อเนื่องนะครับเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับแล้วก็ที่สำคัญเรามีอัตราการทำกำไรที่สูงนะครับมี margin ทั้ง gross profit นะครับในระดับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกลบนะครับ net profit ก็ สิบสามถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็น financial ratio หรือตัวเลขที่ไปค่อนข้างสูงแล้วก็ทำได้อย่างดีโดยตลอดต่อเนื่องนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่พิสูจน์มาในอดีตนะครับแล้วก็มั่นใจว่าเราจะเติบโตไปข้างหน้าโดยใช้การเติบโตอย่างยั่งยืนแล้วก็เติบโตไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดครับ
โอเคขอบคุณมากครับแมน
ขอบคุณครับ